สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังกล้วยหอมช็อกโกแลตชิพกันนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรกลูเตนฟรีค่ะ
เริ่มแรกก็จะเป็นกล้วย กล้วยก็จะต้องมีลักษณะแบบสุกจัดอย่างนี้นะคะ ขนมปังกล้วยหอมของเราเนี่ยมันถึงจะหอมแล้วก็อร่อยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยที่อ๋อยแบบทานไม่หมดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก็จะมีสีลักษณะอย่างนี้นะคะอ๋อยใช้ทั้งหมดนี้ก็คือ 3 ลูกค่ะ ส่วนประกอบต่อไปคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ กาเกานิปส์นะคะ หรือว่าโกโก้คีโตตัวนี้เขาจะได้มาจากเมล็ดโกโก้นะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมซื้อทาง Shopee หรือว่า Lazada เนี่ยบางยี่ห้อเขาจะอบมาให้แล้ว แต่บางยี่ห้อเนี่ยยังไม่ได้อบนะคะ ถ้ายังไม่ได้อบเนี่ยคุณผู้ชมต้องเอาไปเข้าเตาอบก่อนประมาณ 140 องศาเซลเซียสนะคะก็อบประมาณ 10-15 นาทีเพื่อจะดึงกลิ่นของโกโก้เนี่ยให้ออกมามากขึ้น แล้วก็ลดความขมของกาเกานิปส์เนี่ยลงนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น choc chunk นะคะ คือ choc chip กับ choc chunk เนี่ยก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่า choc chunk เขาจะมีลักษณะหั่นเป็นท่อนอย่างนี้นะคะ ไม่ได้เป็นลักษณะหยดน้ำเหมือน choc chip นะคะ คุณผู้ชมอาจจะบอกว่า เอ๊ะทำไมสีแบบนี้ คืออ๋อยซื้อปริมาณเยอะแล้วทานไม่หมดเนี่ยอ๋อยจะเก็บแช่ตู้เย็นไว้นะคะทำให้กลิ่นแล้วก็รสชาติของ choc chunk ของเราเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งจะเก็บรักษาแล้วก็ยืดอายุเนี่ยได้นานขึ้นนะคะ แต่ว่าสีเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ซึ่งไม่เป็นไร ถ้าคุณผู้ชมเอาออกมาทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ย สีเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิม อาจจะมีซีดลงนิดหนึ่งนะคะ หลังจากนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คุณผู้ชมไปอุ่นเตาอบรอไว้เลยนะคะ ที่ 180 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบดกล้วยกันนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไป 3 ช้อนชานะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยมีสีคล้ำมากขึ้นตอนที่เราบดกล้วยเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะใส่ไข่ลงไปผสมในกล้วยนะคะ 2 ฟองค่ะ ไข่เนี่ยทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมลืมเอาออกมาจากตู้เย็นทันทีเนี่ยเอาแช่น้ำอุ่นสักนิดนึงนะคะ ไม่งั้นขนมปังกล้วยของเราเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นฟูเท่าที่ควรนะคะ ใส่วานิลาลงไปค่ะ วานิลาใช้ 1 ช้อนชานะคะ คนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมตรงนี้เราพักไว้ก่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปทำส่วนผสมของแห้งกันค่ะ ของแห้งที่มีนะคะก็คือแป้งสาลีแบบกลูเตนฟรีนะคะอ่อนใช้ 225 กรัมค่ะ ต่อมาก็แอลมอนด์ป่นนะคะ 50 กรัมค่ะ ผงฟูนะคะ ช้อนชาครึ่งค่ะ เบกกิ้งโซดาเศษ3/4ช้อนชา แล้วก็แซนแทนกัมนะคะเศษ1/4ช้อนชา ขนมที่เป็นกลูเตนฟรีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องใส่แซนแทนกัมด้วยนะคะ เพื่อให้ขนมมีความคงรูปแล้วก็ มีความเหนียวแล้วก็หนืดขึ้นนะคะ เกลือค่ะเศษ1/4ช้อนชา อบเชยป่นเศษ1/2ช้อนชา แล้วก็นัทเมกจันเทศป่นนะคะเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ทีนี้เราก็ร่อนเลยค่ะ นำกล้วยหอมที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ มาผสมลงไปเลยค่ะ หลังจากเราทำส่วนผสมกล้วยหอมเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาผสมน้ำตาลทรายแดง 150 กรัมค่ะ ก็น้ำมันนะคะ 150 ซีซีค่ะ เราจะคนส่วนผสมตรงนี้ให้เนียนเข้ากันก่อนนะคะ เมื่อกี้อ๋อยนำน้ำตาลแล้วก็น้ำมันที่เราผสมเข้ากันแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ ก็จะได้เนื้อออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอ๋อยจะใส่ช็อกโกแลตชังหรือว่าช็อกโกแลตชิพไปนะคะ 150 กรัม แล้วก็กาเกานิฟส์นะคะ 50 กรัมค่ะ คนให้พอเข้ากันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำลงพิมพ์เลยค่ะ ใช้พิมพ์แบบที่เป็นโลฟตินนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะนำเข้าอบนะคะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ 180 องศาค่ะ ตอนนี้ขนมปังกล้วยหอมช็อกชิพหอยก็เสร็จไปแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ในพิมพ์เนี่ยจนเย็นสนิทนะคะ เราค่อยเอาออกมาแล้วก็ตัดทานกัน ตอนนี้เค้กอ๋อยก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาหั่นแล้วข้างในเป็นยังไงกันนะคะ ว้าว กล้วยเยอะ ช็อกโกแลตช้างก็เยอะ <laughs> เนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เขาก็จะแบบค่อนข้างจะฉ่ำๆหน่อยหนึ่ง เนี่ยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ เนื้อเขาจะมีความฉ่ำมาก แล้วก็เนื่องจากว่าเราใส่กล้วยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนื้อมันจะค่อนข้างเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เขาถึงเรียกว่าขนมปังกล้วยไม่ใช่เค้กกล้วยหอมนะคะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ